ราศีพิจิกเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับ นักรบยอดกตัญญูสู้เพื่อครอบครัวแล้วจะรวยนะครับ ชาวราศีพิจิกครับเป็นนักสู้ทุกผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ใครเลยนะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับผมขอนิยามเดือนนี้ของคุณว่าสู้แล้วรวยชี้ชัดจะเต็มนะฮะ ดาวเดือนนี้ของคุณดาวประจำตัวนะฮะก็คือดาวอังคารไปโคจรสถิตในเรือนของสหชะก็คือเพื่อนฝูงการติดต่อได้ตำแหน่งมหาอุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีครับแถมยังมีดาวพุธมาเป็นคู่มิตรช่วยเจรจาหมายความว่าอะไรนะครับเดือนนี้คุณจะอยู่ไม่ติดบ้านครับต้องเดินทางต้องพบปะผู้คนต้องเจรจาต่อรองยิ่งคุณขยันยิ่งไปเจอคนยิ่งพูดยิ่งขยันขายเงินทองความสำเร็จจะไหลมาเทมาแบบหยุดไม่อยู่นะครับใครที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าหรือค้าขายเดือนนี้เป็นนาทีทองครับปิดยอดได้ถล่มทลายแน่นอนนะครับ สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกครับเงินเข้ามือขวาจ่ายออกมือซ้ายแต่เป็นการจ่ายเพื่อสร้างนะเงินหมุนเวียนดีมากครับแต่รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับบ้านครอบครัวแล้วก็รถยนต์นะเพราะว่าดาวศุกร์แล้วก็ดาวราหูไปกองกันที่เรือนพันธุพันธุก็คือบ้านที่อยู่อาศัยนะครับแปลว่าอะไรคุณอยากจะตกแต่งบ้านใหม่นะครับซ่อมรถหรือว่าซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ๆให้กับครอบครัวจ่ายไปเถอะครับนะเพราะว่ามันคือความสุขเป็นการเสริมบารมีให้ตัวเองด้วย เรื่องความรักกันบ้างครับรักต้องรุ้นระวังถ่านไฟเก่า <laughs> นะครับสำหรับคนมีคู่ก่อน ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับดาวเสาร์จะย้ายจากเรือนพันธุเข้าสู่เรือนของบุตรหลานบริวารแปลว่าภาระหนักๆในบ้านจะลดลงหลังวันที่13กุมภานะครับบรรยากาศจะผ่อนคลายขึ้นนะจะมีเวลาหวนมีเวลาหวานแหววกันมากขึ้นกับคู่รักของคุณนะครับสำหรับคนโสดให้ระวังตัวเองให้ดีๆครับราหูในเรือนพันธุเนี่ยมันจะทำให้คุณโหยหาอดีตนะครับคิดถึงแฟนเก่าแฟนเก่านะครับหรืออยากจะกลับไปคบไปคุยแต่ถ้าจะ return ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าเขาโสดจริงไหมนะครับ เรื่องสุขภาพครับนะสำหรับชาวราศีพิจิกครับต้องระวังเรื่องการเดินทางแล้วก็ภูมิแพ้สำหรับเดือนนี้นะดาวประจำตัวคุณเป็นมหาอุดในดาวของการเดินทางนะครับเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่รถเฉียวชนนะหรือปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทางให้ใจเย็นๆนะครับอย่าหัวร้อนบนท้องถนนนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับก็ให้ระวังของเรื่องโรคภูมิแพ้อากาศหรือว่าเจ็บคอเพราะว่าต้องใช้เสียงเยอะนะครับ คำทิ้งท้ายครับเดือนนี้นะเพื่อนคือตัวช่วยสำคัญที่สุดมีอะไรให้ปรึกษาเพื่อนแล้วเขาจะชี้ช่องทางรวยให้นะครับทิศมงคลก็คือทิศใต้ครับเพราะว่าจะเป็นทิศดาวอังคารเดินทางไปทิศนี้แล้วก็จะชนะคู่แข่งจังหวัดที่ถูกโฉลกครับก็จะแนะนำให้นะครับจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์การต่อสู้หรือจังหวัดที่มีค่ายทหารเยอะๆเช่นกาญจนบุรีลพบุรีแล้วก็นครศรีธรรมราชครับนะ สรุปสั้นๆครับสำหรับชาวราศีพิจิกเดือนนี้ต้อง active ต้องชีพจรลงเท้านะยิ่งเดินทางยิ่งได้ตังค์ดูแลรถยนต์ให้ดีแล้วขับไปรับทรัพย์กันครับชี้ชัดจะเต็ม สมดุลหยินหยางบ้านแห่งชีวิตครับเรื่องนี้กันในเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยบ้านนะฮวงจุ้ยบ้านเป็นยังไงทิศไหนเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นพลังงานล้วนๆไม่เกี่ยวกับเรื่องของมูเตลูนะฮะสนใจก็ดูได้นะครับตามศูนย์หนังสือช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ Chulabook C1 Naiin เมฟช้อปปี้ไฮเทคเด็กดีปิ่นโตในเครือของอุกบีนะครับนะก็ดูกันได้